นั้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หลีกหน่อยแม่จะเดิน แหมวันนี้ต้องเปิดรายการด้วยประโยคนี้จริง ๆ ค่ะ เพราะสองแม่จากละครแซ่บไฟรุกมายาเสน่หา พี่แอนซีเรียมและพี่แหม่มคัทริยา ให้เกียรติมาเยือนถึงห้องข่าว จะน้อยกว่านี้ได้ยังไงล่ะคะ
สองแม่สายไฟแหม่มคัทริยา แอนซีเรียม สงบศึกสมานฉันท์ชั่วคราว ควงกันมาเยือนห้องข่าวสีสันบันเทิง spoil ความแซ่บของมัมมี่ทั้งสองบ้าน ที่เอาแต่จะให้ลูกๆเลิกกัน งานนี้แต่ละคนก็มีวิธี treat ลูกคนละแบบ ใครจะทำสำเร็จก่อนและด้วยวิธีไหนติดตามได้ในมายาเสน่หาค่ะ
ดีใจแล้วก็ชื่นใจมากค่ะ ขอบคุณสำหรับผลตอบรับที่ดูละครเรื่องมายาเสน่หานะคะ
แบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดชมากถึงแม้ว่าลูกตัวเองป่วยไม่สบายอยู่ ICU นอนเป็นผักอยู่ก็ยังคงปากร้ายอยู่ค่ะ
คาดไม่ถึงดีกว่าเอางี้ดีกว่าจุดจบอาจจะไม่เป็นอย่างที่ทุกคนคิด
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ มายาเสน่หา
กลัฟคณาวุฒิปิดจ็อบงานเปิดตัวไปอย่างสุดปังอลังการด้วย #GluffStage XCH3+ ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งกับคอนเสิร์ตออนไลน์ Gulf The Next Stage ที่งานนี้หนุ่มกลัฟจัดเต็มจริงๆ ทั้งร้องทั้งเต้นกว่า 1 ชั่วโมง พร้อม featuring สุดมันกับ 3 นางเอกรุ่นพี่แต้วณฐพร นิชาณัฐนิชา และโบเมลดา ที่มาร่วมแจมและเป็นกำลังใจให้น้องชายคนเล็กทั้งหน้าและหลังเวทีอย่างสนุกสนานเลยค่ะ
ก็ดีใจครับที่แบบพี่ๆแฟนคลับเขาก็ให้การ support แล้วก็ให้การตอบรับคอนเสิร์ตนี้ค่อนข้างดีเลยครับ
เป็นการรับน้องได้นะคะ เพราะว่า สำหรับกลัฟเองก็โดนไปหลายเพลงเนาะหนักหนาอยู่พอสมควรยังไงก็แบบเป็นกำลังใจให้นะคะ
รู้สึกภูมิใจค่ะ ในฐานะนักแสดงคนหนึ่งหนูเชื่อว่าคนดูน่าจะมีความสุขมากๆ
รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมาดีมาตลอดอยู่แล้วทำได้สักที
ดีรอติดตามด้วยนะครับ ผลงานของผมก็อาจจะมีให้ได้รับชมไม่ปีนี้ก็ปีหน้าแหละครับ
อาต่อยไตรภพจัดใหญ่บุกสีสันบันเทิงยกขบวนความอร่อยพร้อมเสิร์ฟไม่อั้นกับมหกรรมอาหารที่ใหญ่ที่สุดครัวคุณต๋อยเอ็กโปซีซั่น 6 กับคอนเซปต์ Food Fun Fest ยกร้านดังร้านเด็ดทั่วไทยมาไว้ในงานเดียวพร้อมกิจกรรมเดินย่อยสนุกสนุกแบบจัดเต็ม 5 วัน ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 11 เมษายนนี้โดยเฉพาะวันที่ 7 พิเศษสุด พบกับ 2 นักแสดงจากมายาเสน่หาแชมป์ชนาทิพย์และปั้นธนพลที่รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ
6 ปีนี้ครั้งนี้ใหญ่ที่สุดจริงๆ เพราะมี 200 กว่าร้านค้า และยังมีครัวคุณต๋อย Selected คือครัวคุณต๋อยไปเลือกสรรมาเองอีกเป็นหลายร้อย item เฉพาะเมนูอย่างเดียวที่อยู่ในงานนะครับ พันกว่าเมนู Authentic Japanese Food ด้วยคือเป็นอาหารญี่ปุ่นแบบแท้ๆ แต่ที่สำคัญถ้าเกิดไปวันที่ 7 เลยนะฮะ เจอดาราของเราเลยนะครับ คือแชมป์กับปั้นจากมายาเสน่หา Royal Paragon Hall ชั้น 5 ท่านไปไม่มีคำว่าผิดหวัง
น นักร้องเสียงดีจัมคัลเลอร์พีชเจ้าของยอดวิวเพลง100 ล้านมาฝากเสียงเทพร้องเพลงประกอบละครสะใภ้เจ้าสัว ในเพลงพอดีพอใจแต่งโดยโบ๊ทบานาน่ากับเนื้อหาแทนตัวพระเอกโอมที่จะแอลสาวจีบนางเอกพริมแบบที่ไม่ว่าเธอจะเป็นยังไงฉันก็ชอบ ซึ่งงานนี้หนุ่มจัมก็ถ่ายทอดออกมาได้หวานกรุบน่ารักชวนจิ้นสมฝีมือเลยค่ะ
ตื่นเต้นเพราะว่าเราอยากร้องเพลงประกอบละครความฝันก็เป็นจริงแล้ว ฝากละครสะใภ้เจ้าสัวด้วยนะครับ รวมถึงเพลงพอดีพอใจนะครับ เพลงนี้เพลงน่ารักน่ารักเปิดฟังได้ทุกที่แน่นอนครับ
พรุ่งนี้สะใภ้คนสวยนางเอกพริมพริมาจะควงลูกชายเจ้าสัวโอมคณิน มาทักทายแฟนๆสีสันบันเทิงก่อนใคร ติดตามกันให้ได้นะคะ ตอนนี้ไปเข้มข้นกันต่อกับบาปอยุติธรรม ขอบคุณเสื้อผ้าจากพราวแบงคอก สวัสดีค่ะ